มันน่ะรอด ไม่รอดนะครับเขายิงออกไปคือ หล่นตลอด
เป็นสีสันในสนาม
ขาอ่อนนะ เอลซ่านะ <laughs> เนี่ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
5 6
ฮะ
6 คนนะ
ฮะ
นี่มัน
บ๊ายบาย โคนี่
ได้ยิงขาแจมไม่ได้งานเนี่ย
โดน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  โดนโดน
ใส่เกราะหนาสะพายกระเป๋าแฮนด์เช็คตัวเองนะครับใส่เกราะหนาสะพายกระเป๋าแฮนด์เช็คตัวเอง เช็คเพื่อนก่อนยิง
โดนโดนโดน โดนโดนโดน
นั้นแบบ
ซ้ายนะ
แว่นกันสะเก็ด
4 เมตรซ้ายเหรอ
กันสะเก็ดทองได้
ซ้ายแล้วนะ ไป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 โอ้ย โอ้โทษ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  เกิด ซ้อนซ้อนซ้อนเร็วซ้อนซ้อน เนปล่อยเนปล่อยปล่อยให้จันจูไป น้องต่ำ เอาไปเนส่งเนส่งไปตาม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 เนตามเนตามไป โดนแล้วเขาโดนสองแล้ว เสาดำเสาดำ โทษโทษโทษขอโทษขอโทษ Reload reload reload
กลับไปเกิดหออะไรครับกลับไปเกิดที่หออะไร
โดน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 แอะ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 
ตัวให้ดีครับ
เนตามเนตาม
3 2 1หมดเวลาไปครับที่เริ่มเกมเลยครับ มีเพื่อนยกมือแล้วระวังด้วย
ขอโทษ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  โอ้หมดหมดหมด เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โดน โดนโดนเฮ้ย โดน โดนโดน โดน แม่นจังวะ โดน
เด็กดีนะครับเด็กดีระวังตัวพวกเองด้วยครับตัวพวกเองด้วย
พอดีเจอพอดี เจอพอดี โอ้ โห อะไรกัน อะไรกัน ต่อย ไปอีกไปอีกไปอีกซ้ายซ้ายผมเข้าซ้าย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โดนโดนโดน โดนโดนโดนไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอ้โดนโดนโดน โดน โดน